ความร่วมมือระหว่างประเทศไทยและประเทศอินเดียในการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพร้อมพระอรหันตธาตุอัครสาวก ประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณประเทศไทย สถาบันโพธิคยาวิชาลัย 980 นับเป็นหนึ่งในกองกำลังสำคัญต่อความร่วมมือในการขับเคลื่อนด้านต่างๆภายใต้หลักสามัคคีธรรมเพื่อประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน
ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะครับ จะต้องเกิดขึ้นจากประชาชน เป็นหลักนะครับ โครงการอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนา หรือแม้กระทั่งเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ทุกอย่างเนี่ยต้องมีการขับเคลื่อนร่วมกันทั้งภาครัฐและภาคเอกชน
หน่วยงานของไทยและอินเดียร่วมเดินทางสำรวจพื้นที่ในการรองรับการประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุทั่วทั้ง 4 ภูมิภาคของไทยเพื่อร่วมพิจารณาถึงความเหมาะสมด้านต่างๆและสมพระเกียรติ
Since these relics of Lord Buddha, the government can also decide to send some security staff along with that. So these are general protocols which are followed while sending the relics.
When a holy Buddha relic is taken to any place, so the protocol is like it's equal to what is offered to the highest dignity of a state.
ในส่วนของภาครัฐเนี่ยแน่สุดก็คือเริ่มต้นจากที่ทางกระทรวงต่างประเทศนะครับ ทางสถานทูตไทยประจำอินเดียนะครับที่ร่วมมือในการที่ประสานงานในการอัญเชิญครั้งนี้นะครับรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องการร่วมไม้ร่วมมืออย่างเล็กและน้อยนะรวมเป็นพลังอันยิ่งใหญ่นะครับ ถือว่าเป็นพลังของศรัทธานะพลังแห่งพุทธศาสนาที่จะดำเนินการครั้งนี้ให้ประสบความสำเร็จ
เมื่อพระบรมสารีริกธาตุองค์แทนพระบรมศาสดาผู้เป็นราชาแห่งธรรมเสด็จมาพร้อมกับอัครสาวกจอมทัพธรรม ความร่วมมือกันของทุกฝ่ายจึงเป็นองคาพยพแห่งกองทัพธรรม จุดเริ่มต้นที่จะประกาศการใช้ธรรมเป็นอำนาจเพื่อความสงบสุข
ที่ประเทศอินเดียเนี่ยมีหน่วยงานที่ทำงานด้านพุทธศาสนาเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก ผมว่าทุกศาสนานะครับในประเทศเอเชียนะฮะมีหลักธรรมะทั้งนั้น ถ้าเราสามารถสร้างหลักธรรมะให้ปักหลักมั่นคงได้ นั่นคือต้นกำเนิดของความร่วมมือกันของกลุ่มอาเซียน หรือไม่ว่าจะเป็น community ในโลกก็คือ sustainable อยู่กันอย่างถาวรมั่นคง ด้วยหลักของคุณธรรม จริยธรรมศีลธรรม นั่นแหละครับ จะทำให้โลกทั้งโลกเราเนี่ยสงบสุข